สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกี เป็นการพบกันระหว่างเบซิคตัสกับคอนยาสปอร์ เจ้าถิ่นเบซิคตัสผลงานในบ้านช่วงหลังดีขึ้น เพราะไม่แพ้มา 3 เกมติดต่อกัน นัดนี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของคอนยาสปอร์ ทีมรองบ๊วยของตารางที่ผลงานนอกบ้านเลวร้ายไม่ชนะมา 11 นัดติดต่อกัน ราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะเบซิคตัสได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และผลงานช่วงหลังของพวกเขาก็ทำได้ดีอีกด้วย แถมสถิติการเจอกันนัดแรกในฤดูกาลนี้ก็เป็นฝ่ายของเบซิคตัสที่บุกไปอัดถึงบ้าน เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของเบซิคตัสเชื่อว่าพวกเขาจะย้ำแค้นเอาชนะได้อีกครั้งอย่างแน่นอน ฉะนั้นเชียร์เบซิคตัสซัดเต็มข้อไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ